ถูกหลายงวดเหรอครับ หรือว่า ยังไงถูกทุกงวดเลยเหรอครับผม
เพิ่งประจูดวังได้2 วันครับ
จุดมาแล้ว
จูด ได้งวดสองวันงวดที่สามจูดแล้ว
โอ้งวดเขามางวดสามงวดแล้ว
ปัดโต
งวดที่สามจะจูดแล้วเนี่ย
ได้อยู่กับสถานที่แห่งนี้
ครับได้อยู่ต้นไม้ใหญ่
อืม
ได้ต้นไม้ไง
โคน
อืม
เอ้า
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่วัดนะครับผมเราก็มาเจอพ่อช่างนะครับผมวันนี้เป็นแหล่งใหม่นะครับ FC นะฮะ ดวงดีนะครับผมเข้ามาทุกงวดนะฮะแต่ว่าถูกไม่เยอะนะครับ FC แต่ว่าถูกทุกงวดนะครับผมFC คงงงนะฮะว่าถูกไม่เยอะแต่ถูกทุกงวดนะครับเอาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อช่างจ่อยดีกว่านะครับ จะเป็นตัวไหนนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามแนวทางของพ่อช่างกันครับว่างวดนี้จะเป็นตัวไหนที่บอกว่า เข้ามาทุกงวดจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวมาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
งวดก่อนถึงเต็มเต็ม งวดมาหันที่ม่านบ่ได้มาครับพี่น้อง
ครับ ถูกหลายงวดเหรอครับหรือว่า ยังไงถูกทุกงวดเลยเหรอครับผม
เพิ่งประจูดวังได้2 วันครับ
จุดมาแล้ว
จูด ได้งวดสองวันงวดที่สามจูดแล้ว
โอ้งวดเขามางวดสามงวดแล้ว
ปัดโต
งวดที่สามจะจูดแล้วเนี่ย
ได้อยู่กับสถานที่แห่งนี้
ครับได้อยู่ต้นไม้ใหญ่
อืม
ได้ต้นไม้ไง
โคน
อืม
เอ้า นี่
เพิ่นเป็นสร้างบ่ค่ะ
นี่
ครับ
อืม
แม่นเพิ่นมา
โอ้เป็นสร้างเฮ็ดวัด
ครับทางซอยอาจารย์ที่นี่นะ
โอ้นี่ล่ะผู้สิมานี่คือสร้างเดิ
อาจารย์
อืมเนี่ย
แม่น
งวดนี้งวดที่3ใช่ไหมครับพ่อ
ครับงวดที่สามจูดแล้ววันพระใหญ่ว่างั้น
นี่
โอ้จุดหมู่บ้านบอกว่านี่
ครับ
โอ้สองมือสดๆร้อนๆพี่น้อง
งวดที่แล้วถือตัวใดค่ะ
งวดที่แล้ว ก็
902ครับ
งวดแรกๆอ่ะ
902
งวดก่อนแม่นงวดก่อน
ครับงวดแรกได้จุด
โอ
โอ
902
โอ้
้
ได้ 902
้
ต่อมาได้
งวดที่แล้วก็ได้
ครับนี่แล้วงวดนี้แฟนถืออยู่งวดนี้ก็ได้
งวดที่แล้ว งวด
แม่ซื้อ30
โอ
โอ้แฟนซื้อ้
ประตู
ครับ
30
อืม
โอ้แฟนก็ถือมาเฮ็ดน้ำกันบ่ค่ะ
แฟนอยู่บ้าน
โอ้
อ๋อ
แต่ว่าอาศัยบารมีผัวผู้มาสร้างอยู่นี่
เออ
อืมอาศัยบุญบารมี
ค่ะ
แม่น
ครับ
อืมเพิ่นก็เลยได้
ผู้อยู่นี่เพิ่นช่วยดีๆได้พี่น้องผู้ใดมาสมมา
อืม
พากันมาเห็นงานกันเลยว่าจุด
สร้างอยู่
อืม
ธูปแบบเป็นร้องกันหน้าท่านเลยจุดแล้วกันจุด2
อืม
วันแล้วล่ะ
ฝัน
อ๋อ
วันที่
ดีบ่ค่ะบัดนี้จูดไปแล้ว
ฟัน ได้แต่เด็กน้อยไหมได้อุ้มแต่เด็กน้อย
ได้อุ้มเด็กน้อยผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ผู้ชาย
อุ้มเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
อืม
คือเสียงเลขแล้วหันไปฝันว่าได้อุ้มเอาเด็กน้อยผู้ชาย
ครับ
เอาฝันดีเลยเนาะ
อืมฝันดีแล้วครับ
คันได้อุ้มได้เอาได้จับจังซี่เนาะเขาเอาไม่เลี้ยงบ่ค่ะหรือว่า
อืม
บ่เด็กน้อยมันอุ้มเห็นจะใส่มันก็อุ้มเด็กน้อยเลยมาหานี่ครับ
อืมอันแนวหมองนี่เป็นสถาน
อืม
ครับ
ที่เก่าแก่บ่ค่ะ
ครับครับเป็น เก่าแก่
มีผู้เจอว่าว่าแวมแวมบ่อันผู้มาเฮ็ดงานอยู่นี่เจอแน่บ่ปาฏิหาริย์แบบเห็นนั่นเห็นนี่คือเขาบ่
บ่เห็นนะครับซื่อๆอยู่มันบ่เห็น
แม่นบ่
อืม
บ่เห็นแสงเห็นหยังคือเขา
บ่ครับ
เอาเพิ่นคือว่ามีแสงมีลูกแก้วอิหยังขึ้นอยู่
อืม เห็นได้เขาเห็นบางคนเนาะ
แต่ว่าบ่เห็นน้ำเพิ่นจักเที่ยแต่ว่า
เอออ๋อ อืม
ผู้เพิ่นเห็นเพิ่นก็สิเห็นนี่แหละแต่ว่าผมบ่เห็นน้ำเพิ่น
อืม อืม
งวดนี้งวดที่สามนะครับผม
แมนหัวที่สาม
โอ้
หลายคนในบ้านถือกันหลายเด้
อ๋อ
คนในบ้านก็ถือหลายผู้เขามาจุดอยู่เนี่ยเขาก็ได้หลาย
แม่นคือผู้เขาเจ้ามาเขาเจ้ามาเบิ่งนั้นเขาเจ้าก็ถืออยู่เขาเจ้ามาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนี่
อืม เขาเจ้าก็ถืออยู่นี่
อืม
มองโบสถ์ใหญ่นี่บ่ค่ะหรืออยู่ไส
ครับ โบสถ์ครับโบสถ์ใหญ่อยู่เหมือนกัน
อืม
ต้นไม้ใหญ่ว่าติ
นี่นี่นี่หม้องรถจอดนี่
พ่นไง
มีโพนอยู่นั่น
โอ้ โอ
เป็นพ่นเนี่ย
ค้รับเป็นโพนเรียบร้อย
อ่า
ไปจุดอยู่หั่น
ครับ
ได้
จุดอยู่นั่นน่ะ
โอ้
แล้วก็ฝันดีฝันว่าได้เด็กน้อยว่าซั่น
มันเป็นเด็กน้อยมาหาอุ้มเอาแต่เด็กน้อย
อืม
ครับ
อุ้มมาแต่เด็กน้อย
อืม
จุดใดตัวใดล่ะค่ะ
646
646
ครับ
646
งวดนี้บ่
ครับงวดนี้จุดวันพระใหญ่มั้งหั่น
แม่น
โอ้
ตัวเดียว
ครับตัวเดียว
นี่ถามตัวนี้646ช่างจ่อยเนาะ
ครับ
ช่างจ่อย
เราฝันว่าอุ้มเด็กน้อยนี่ตีเป็นเลขปะค่ะ
จักตีจังไดก็ตีเลขบ่เป็นดอก ก็ตีก็สิเป็น51เป็นซั่นตัวเนาะ
แม่นนิดหน่อย
51บ่
ครับ
อืม
จุดได้จะได้กับพ่อ
ฮะ
จุดได้จะได้กับพ่อใจ
646
646เลขถูกเนาะ
อืม
ครับเลขถูก
เลขถูกจนความฝันตีเป็น51คือได้อุ้มเด็กน้อย
กลับหัวให้หน่อยก็ดี
ครับ
อุ้มคนเดียวปะค่ะ
นะ
คนเดียวเด็กน้อยคนเดียวเป็นเด็กน้อยผู้ชาย
อืมบัดนี้เลข646นี่กลับเป็น949ได้บ่ กลับหัวได้บ่
กลับได้ครับกลับได้
กันไว้เนาะ
ครับ
เขียนเป็นตัวกันเด้อค่ะพ่อจ้อย
ครับครับ
เพราะว่า6กับ9มักมาเนาะค่ะ
ครับตัวเดียวกันครับ
949โอ้ขั้นได้ออกแก๊กเกียร์ได้49เนาะงวดนี้เนาะเดือปีนี้เนาะ
ครับ
หาไม่โชคมีหมาน้ำเพิ่น
ตอนนี้เพิ่นสร้างหยังค่ะตอนนี้
สองละ สอง
เพิ่นก็สร้างกุฏิแหน่สร้างต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
พระอาจารย์เพิ่นสั่งก็ไปเฮ็ดให้เพิ่น
ค่ะ
โอ้แต่งานเฮ็ดอยู่นี่
คือ เฮ็ดยาวเลยเห็นบ่ค่ะอยู่โดน
ครับ ไปเรื่อยๆครับ
โอ้สิได้พ่อเพิ่นดูหลายงวดอยู่ซั่น
แม่น
คันฟันคิวฟันหมานเดี๋ยวโค้งสุดท้ายสิมาย้ำพ่อจ่อยอีกนะคะ
ครับครับ
ถือเป็นประจำค่ะเฮากะ มานอนอยู่นี่เลยบ่ค่ะ
นอนอยู่บ้านครับอยู่บ้านสังแป้น
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับอยู่สังแป้นนี่นะ
อยู่บ่ไกลกัน
อืม
แล้วไปขี่รถมาแปรแจ้งมื้อเช้าเอามาสร้างบูรณปฏิสังขรณ์อยู่วัดอยู่ว่าผู้เพิ่นให้ได้พี่น้อง
อืม
ครับ
แม่น
ผู้อยู่นี่เพิ่นให้ผู้หลายชุดเลยเด้สร้างอยู่นี่มาเฮ็ดอยู่นี่ก็หลายชุดก็ถือกันหลาย
โอ้ถือกหลาย
ถือ
ชุดด้วยกัน
แล้วมันบ่พ่อจ่อย
ตลอดครับรถ ทั้งบ่ายงวดถือไม่เฮ็ดแตะพัดไม่เฮ็ดอยู่นี่นะครับ
อืม
ถือตลอด
โอ้
มันบ่าย
ถือกดูว่าซั่นเถอะ
ครับถือดู
ถือกตลอดเลย
ครับ
แล้วคนบางคนแบบมาจุดธูปบางคนแบบมาขอให้เพิ่นไปบอกเอาสินะ
อืม อ่า
ถ้างวดนี้บ่ถืองวดหน้าถือเสียมันสิบาเป็นงวดถือเสีย
อืม
อาจจะบ่เข้าทุกงวดก็ได้สิ
เอาง่ายๆว่าเพิ่นให้เฮาใส่
ครับ
เพิ่นให้ใส่อยู่เรื่อยๆ
ครับ
เนาะ
ครับ
ภูมิอยู่นี่ภูมิหยังค่ะคุณพ่อ
ภู
ค่ะ
มิไหนเนาะมันนี่นะ ภ
ภูมิวัด
ภูมิวัดนี่แหม่
ูมิวัดน่ะ
แม่น
เออส่วนมากจะมาสายใดสายพญานาคหรือว่าแม่นบ่
สายพญานาคครับ
แม่นแม่นภูมิพญานาค
แมนแมน
เออนู่นพญานาค
ครับแมน
ก็ว่าเห็นเพิ่นเฮ็ดพญานาค
องค์เบ้อเริ่มเลย
ครับครับแมนแมน
นะก็สิถาม
สายนี่แหละครับสายพญานาคคน
แม่น
อันเป็นพญานาคขอมบ่ค่ะ
ครับ
ออกส่งขอมเนาะ
ครับครับแมน
ได้ปั้นพญานาคนำเพิ่นบ่หรือเพิ่นให้สร้างพญานาคต่างหาก
มีสร้างต่างหากตัวครับมาปั่น
อืมของคุณพ่อสิเฮ็ดกุฏิ
อืม
ครับเฮ็ดต่อเติมให้เพิ่นเฮ็ด
กำแพงวัดจังซี่บ่
ครับเฮ็ดศาลาเนี่ยเฮ็ดซี่แหละเฮ็ดไปหมดนั่นครับ
โอ
อื้
เพิ่นใส่เฮ็ดก็เฮ็ดให้เพิ่นซุ่ม
ม ซุ่มนี่เนาะแม่นเบิดเนาะ
ครับแม่นหมดครับ
ขอบคุณขอบคุณป้าจอยท่านตัว
ค่ะโอ้
ครับผม
นะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางฝากว่าพี่น้อง
ครับขอบคุณครับพ่อจ่อยครับ
ค่ะ
FC ครับ
ครับครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ FC ครับผมของพ่อจ่อยนะครับผม นะฮะ646กับ51นะครับผมกันไว้ก็494นะครับพ่อก็มาสร้างวัดอยู่ที่นี่นะครับ FC ครับผม นะฮะก็มีโชคมีลาภเป็นประจำนะครับงวดนี้งวดที่3แล้วนะครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับเนาะครับแนวทางตัวเลขก็คือ646กับ51นะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ